เฮ้ย เอ้ยนะ ต้องออกไปจากที่นี่ ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ที่
เราจะต้องรอด เราจะต้องรอดไปจากที่นี่ให้ได้ แล้วจากนั้นเอง เราก็จะเป็นผู้ชนะ
ฉันคือพระเจ้าของทะเล
ใช่เหรอ
นายลืมแล้วเหรอ หรือว่าไม่ช่วย
ทำไมนายต้องช่วยฉัน ทำไมถึงไม่ปล่อยให้ฉันตาย ตั้งแต่โลกมีถือกำเนิดขึ้นมา ทำให้มีทั้งมนุษย์ มีทั้งสัตว์ประหลาด ทำให้พวกเรานั้นต้องแบ่งแยกกัน และและท้ายสุดนี้นั้น ก็ต้องมีผู้ที่ถูกเสีย และผู้ที่มีชัยชนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องโจมตีพวกแก แต่ถ้าว่าเรานั้นไม่ได้โจมตีเปล่าๆ เพราะว่าตอนนี้นั้นได้มีนักรบคนใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้น เขามีนามว่า น็อตนั่นเอง